สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดอินทารามพิชันวิทยาคาร ทางโรงเรียนวัดอินทารามพิชันวิทยาคารนั้น ได้ดำเนินการตามนโยบายของสพฐ เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือ สาม อาร์ แปด ซี ซึ่งสอดคล้องกับโครงการการส่งเสริมการอ่านเขียนได้ และโครงการรักการอ่านของโรงเรียนวัดอินทารามพิชันวิทยาคาร ในช่วงเวลาพักกลางวันก่อนเข้าห้องเรียนนั้น นักเรียนทุกชั้นเรียนจะได้ทำกิจกรรมการอ่านบทความ และการสรุปความรู้จากบทความที่นักเรียนได้อ่าน ภายในเวลา เก้า นาที ในกิจกรรมนั้น นักเรียนจะได้ฝึกการอ่านสะกดคำ การอ่านเว้นวรรคคำ การออกเสียง และการสรุปใจความสำคัญที่ถูกต้องของเรื่อง วัตถุประสงค์ของโครงการนี้คือ เพื่อให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน สอง เพื่อให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการในการแสวงหาความรู้ และ สาม เพื่อส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ผลลัพธ์ที่ได้คือ นักเรียนแต่ละชั้นเรียนมีนิสัยในการรักการอ่านมากขึ้น มีการแสวงหาความรู้ และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ร้อยละแปดสิบ ซึ่งวัดจากการเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต และกิจกรรมลานเล่านิทานเป็นต้น